อื
นางงามหลายคนที่แบบตัว
ม
top top ก็ทำจากคุณหมอแล้วก็สวยขึ้นหลายคนเลย
ขอบคุณค่ะ
พร้อมนะคะ
ค่ะ
อ่าโอเคค่ะอ่ะอยากให้ทั้งสองคนนะคะลองแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ดูก่อนเลยลูก
สวัสดีค่ะ อันตาชนดาปิติโชควัฒนะค่ะ มิสแกรนด์อ่างทองปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
ค่ะ ที่บอกค่ะ
ค่ะพี่หมอนกนะคะพี่หมอนกเมื่อก่อนชื่อพี่หมอนกอโศกตอนนี้เป็นพี่หมอนก centuryclinic ค่ะ
โอเคค่ะจากประเด็นโซเชียลนะคะตอนนี้กำลังดราม่าเลยสำหรับมิสแกรนด์อ่างทอง
ค่ะ
เริ่มที่ตัวเราก่อนเลยละกันหลังจากมงวันนั้นรู้สึกไงบ้างคะ
หลังจากมงหนูก็นอนเลยค่ะแม่ แต่ว่าก่อนที่จะหลับก็มีมี message มาว่าอันตาไม่ต้องอ่านคอมเมนต์นะอะไรเงี้ย ไม่ต้องสนใจคอมเมนต์นะหนูก็แม่หนูขอนอนก่อน <laughs> หนูง่วงมากเพราะว่าก่อนที่ประกวดหนูนอนไปแค่สองชั่วโมงค่ะ แล้วก็ถามว่าตื่นมาก็ก็มีเช็คบ้าง แต่ว่าหนูก็พูดตามตรงว่า หนูขำแม่ หนูว่ามันเกิดมันเกิดขึ้นได้ยังไง เพราะว่า หนูก็ไม่ได้คิดว่าหนูมาประกวดแล้วกระแสมันจะมาในทิศทางทิศทางนี้ก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเหมือนกันค่ะ ก็เป็นอะไรที่ก็ต้องตั้งรับแบบ ไม่คาดคิด แล้วก็ตอนแรกๆก็ขำหลังๆมาก็เริ่มรู้สึกว่ามันมากขึ้นมากขึ้น แล้วมันก็มีคอมเมนต์แบบว่า บางคอมเมนต์ก็ค่อนข้างแรงเหมือนกัน ซึ่ง คอมเมนต์ที่บอกว่าโอเคหนูไม่สวย นั่นนู่นนี่ทำมาเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ย หนูก็ไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่หนูก็คิดว่าขอบคุณที่ให้คำแนะนำแล้วก็พูดถึงหนูให้พื้นที่กับหนู แต่สำหรับคอมเมนต์ที่พูดถึงหนูในทางที่ มันทำให้ตัวหนูเสื่อมเสียชื่อเสียงครอบครัวหนูหรือว่าคนที่ support หนู คนที่เลือกหนูมา อันนี้หนูก็ต้องเรียนก่อนว่าบางครั้งหนูก็อาจจะไม่ได้ปล่อยผ่าน ใช่ค่ะ แต่ว่าไอ้ที่ว่าบูลลี่ว่าหนูไม่สวยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย หนูแบบโอเคค่ะ หนูแบบขอบคุณด้วยซ้ำที่พูดถึง
เมื่อกี้บอกว่าเจอคอมเมนต์ที่แรงมากๆเราคิดว่าคอมเมนต์ไหนที่แรงแล้วก็กระทบจิตใจเรามากที่สุด
ค่ะ คอมเมนต์ที่ค่อนข้างกระทบก็คือ อ่าล็อกหรือเปล่า ซื้อหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างเข้าข่ายการดูหมิ่นหรือว่า ก็หยามเกียรติหนูพอสมควรค่ะ เพราะว่า หนูต้องบอกว่าหนูทำทุกอย่างตามกติกา แล้วก็ มาด้วยความถูกต้องและโปร่งใสค่ะ หลังบ้านมีคะแนน แล้วก็หน้าบ้านเราก็ทำมันอย่างเต็มที่ แล้วก็ หนูคิดว่าหน้างานหนูได้รับพลังบวก หนูไม่ได้รับพลังงานที่ต่อว่าหนูหรือในทางบูลลี่เหมือนเหมือนในโซเชียลเลย มันก็เลยเกิดความที่แบบเกินคาดเหมือนกันที่มีกระแสออกมาในด้านนี้ค่ะแม่
จากข่าวที่เขาบอกว่าเราล็อกมงเพราะว่าผู้ประกวดที่เหลืออีกหลายคนที่ไม่ได้มงกุฎเนี่ย อ่ะอ่ะพี่อ่านตามคอมเมนต์เลยนะ
ค่ะ
เขาสวยกว่าหนูแล้ววันนั้นที่หนูได้อ่ะคือล็อกมง
ค่ะ
คือมีการจ่ายให้กับเวทีคิดไงบ้าง
อ๋อ หนูคิดว่าหนูก็ มันก็อาจจะเป็นแค่เพ่อหนูที่มงหนูก็เลยโดน เพราะว่ามันก็มีหลายเวทีที่คนมงโดนแบบหนูแต่กระแสหนูมันก็อาจจะแรงด้วยภาพที่ออกมามันก็ค่อนข้างที่จะ แตกต่างกับความเป็นจริงมากอยู่พอสมควรค่ะแล้วก็หนูก็อาจจะเป็นแค่ หนังเรื่องหนึ่งที่ภาพหน้าปกมันไม่ได้สวยมากแต่โดยรวมเนื้อเรื่องการกำกับอารมณ์ของเรื่องหรือว่านักแสดงทุกอย่างองค์องค์รวม มันอาจจะทำให้หนูได้รับรางวัลในปีนั้นแค่นั้นเองค่ะ
ไม่ได้ล็อกมง
ไม่ได้หรอกค่ะ
ไม่ได้ซื้อมง
ไม่ได้ซื้อค่ะทำทุกอย่างมาด้วยความถูกต้องค่ะ
และจังหวะที่เราสวมมงกุฎหยิบมงกุฎมอบมงกุฎให้เรามงกุฎหล่น
ค่ะ
ตอนนั้นใจเสียเลยอะ
ไม่ค่ะหนูหนูขำ
หนึ่งค่ะ
<laughs> เพราะว่าหนูซุ่มซ่ามเองแม่แล้วก็มงก็ไม่ได้ติดกิ๊บด้วยมันเป็นอะไรที่มันเป็นอะไรที่มันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วเพราะมงไม่ได้ติดกิ๊บค่ะ
แต่
ใช่แล้วก็หนูก็บอกแม่มีกิ๊บไหมหนูก็พูดอย่างนี้แม่แม่ก็บอกพี่ไม่ได้เอามาเลยเอาหนูก็งงว่าเออไม่ได้เตรียมกิ๊บมา
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่พอภาพมันออกไปเนี่ยเราคิดว่ามันเป็นอาถรรพ์แล้วเราสมควรที่จะไม่ได้มง
ไม่คิดเป็นอาถรรพ์ค่ะหนูคิดในแง่บวกด้วยซ้ำว่ามันทำให้คนรู้จักเราเพราะสิ่งนี้แล้วก็พูดถึงเราเพราะสิ่งนี้หนูไม่ได้ถือเรื่องพวกนี้ค่ะใช่
คือเราก็ไม่ได้ซีกับดราม่าที่เกิดขึ้น
ไม่ได้ซีเรียสเลยค่ะ
แต่ถ้าอันไหนที่คอมเมนต์แล้วแรงเราก็เตรียมดำเนินการฟ้อง
ใช่ หนูอายุมาขนาดนี้แล้วแม่เพราะว่าหนูไม่ได้ซีกับคำพูดที่ไม่ได้รู้จักตัวตนหนูจริงๆไม่ได้มาเจอตัวหนูจริงๆหนูก็หนูก็ปล่อยผ่านแล้วก็จะพูดอะไรก็ได้ค่ะก็ถือว่า มีข่าวก็ดีกว่าไม่มีค่ะแม่
เออ
แต่ถ้ามันเกิดกระแสดราม่าขนาดนี้ที่เราเข้ากองใหญ่ไปจริงแล้วเราไม่มีกระแสอะไรนะเพราะว่าคนก็จะจำเราได้จากภาพลักษณ์ดราม่า
ใช่ ใช่ ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าในชีวิตจริงคนที่รู้จักเราจริงๆก็ไม่เคยมีใครพูดแบบนั้นเลยค่ะ แล้วก็คนที่เขาเคยเจอตัวหนูจริงๆที่เขาไปคอมเมนต์แก้ต่างให้อันนี้ไม่ใช่หน้าม้าค่ะหนูเห็นแค่เนี้ยไม่กี่คอมเมนต์หนูก็ฮิวใจหนูได้แล้วแล้วหนูก็รู้สึกว่านี่แหละมันคือชีวิตจริงเรา เพราะว่าหนูก้าวเข้ามาอยู่ตรงเนี้ยค่ะหนูก็หนูก็ต้องทำจิตใจตัวเองให้มันรับกับสิ่งต่างๆได้มากพอสมควรอยู่แล้วหนูหนูถึงก้าวเข้ามาค่ะ
มาที่พี่หมอนกบ้างค่ะทัวร์ก็ลงหนักเหมือนกันนะคะแต่คนคิดว่าพี่หมอนกทำหน้าให้น้องหรือเปล่าพี่หมอนกก็เลยออกมาพูดเรื่องปกป้องน้องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็เหมือนกัน ค่ะ อ๋อก็ ยังไม่เคยเจอกันเลย อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เจอน้องอันดาอันนานะลูก
ใช่ค่ะ อันตาค่ะ
อันตาเนาะก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะเอ่อแต่ว่าที่พี่ทำคลิป TikTok อ่ะจริงๆเกิดจาก หลายหลายอย่างที่เราอ่ะ เขาเรียกว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัวดีกว่านะคะหนึ่งก็คือพี่อ่ะเป็นหมอความงามอยู่แล้วทำเกี่ยวกับนางงามมาเยอะแล้วนะคะถ้าใครติดตามก็จะรู้ว่าเซนจูรี่ก็ดูแลนางงามมาหลายยุคหลายสมัยนะคะ เรา แม้แต่หรือว่าคนไข้เราเองที่ทำศัลยกรรมหรือว่าทำความงามกับเราอะ เชื่อไหมว่าเราเรามีประสบการณ์ตรงในเรื่องของการที่เรียกว่า หลังจากการทำศัลยกรรมไปนะ คนไข้เนี่ยไม่ได้รับการ support จิตใจจากคนรอบตัวนะคะหรือมีในเรื่องของแม้แต่การคำพูดที่ซ้ำเติมด้วยนะคะก็แค่อยากจะเป็น ตัวแทนของ คนที่ดูแลคนไข้กลุ่มศัลยกรรมคนนึงอ่ะบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ทำหน้าไปแล้วยังไม่เข้าที่อ่ะ เขาไม่ต้องการอะไรมากนะเขาต้องการแค่กำลังใจ support หรืออย่าซ้ำเติมนะคะเพราะว่ากว่ามันจะเข้าที่อ่ะมันจะใช้เวลาประมาณ สามถึงหก เดือนนะคะเอ่อข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือคำพูดบางคำอ่ะ มัน อาจจะเหมือนไม่คนที่ไม่ได้ทำศัลยกรรมหรือคนไม่ได้เป็นคนที่โดนอ่ะอาจจะคิดว่ามันแค่หยอกเล่นหรือมันนิดเดียวแต่ในคนที่กำลังท้อแท้เช่นหน้าเขายังไม่ประสบความสำเร็จอะอะไรเงี้ยเออยังไม่เข้าที่ดีเอางี้ดีกว่า มันเหมือนเป็นการตอกย้ำบางคนเนี่ยถึงขั้นเป็นซึมเศร้า นะคะเออพี่เจอหลายกรณีเลยยิ่งอย่างอย่างบางคนคนไข้ตรงพี่เลยอะเคยดึงหน้าไปแล้วนั่งรถไป เขาบอกว่าทุกวันสามีที่เป็นคนขับรถให้อะ หันมาแล้วบอกทุกครั้งว่าฉันบอกเธอแล้วว่าอย่าทำเธอทำทำไม ซ้ำเติมทุกวันตอกย้ำทุกวันอย่างนี้โดยไม่ได้ตั้งใจแต่นั่นน่ะทำให้คนไข้ถึงขั้นแบบ ร้องไห้ กลับไปบ้านคือต้องไปแอบร้องไห้คนเดียวทานข้าวก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยบางคนถึงถึงขั้นแบบฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วอันนี้เจอนะคะ เอ่อคนที่ อยากจะสวยอ่ะเออต้องเข้าใจเขาก่อนนะว่า ไม่มีใครหรอกอยากเกิดมาแล้วมีรูปร่างหน้าตาที่ไม่เป็นที่ยอมรับของคนอื่น ทุกคนก็อยากได้รับการยอมรับในสังคมเขาถึงอยากจะ มาเป็นคนสวยคนดูดีเพื่อให้ตัวเองใช้ชีวิตง่ายแล้วก็ได้รับการยอมรับจากคนอื่นอันนี้เป็นพื้นฐานของมนุษย์นะเนาะเอออันนี้พูดพูดในฐานะที่เราก็เคยเป็นคนหนึ่งที่ เคยเป็นคนที่ ไม่ไม่ได้รับการยอมรับในตั้งแต่ตอนเด็กๆที่แบบเออเกิดมาตัวดำตัวเตี้ยนะทุกวันไปโรงเรียนเนี่ยอยู่แถวหน้าแต่ว่าถือกระเป๋าอันใหญ่ๆเพื่อนเพื่อนก็จะชอบล้ออะว่าเออไอ้ไอ้เตี้ยไอ้แคะอะไรอย่างเออแล้วเมื่อก่อนพี่เป็นคนอีสานเนาะดังไม่มีกรามใหญ่อะไรอย่างเงี้ย เวลาเราเข้ามาอยู่กรุงเทพเรามาเป็นหมอตรงๆเราไปอยู่กับเพื่อนที่สวยๆหล่อๆบางครั้งอะแม้แต่คนไข้เราเองอะเขายังไม่ เขาเรียกว่าไม่ respect เราอ่ะ อันนี้เรารู้สึกได้นะเออเพราะ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะที่อยู่ๆก็มีทัวร์มาลง
ค่ะ อ่า โอเค
มาลงทั้งคุณหมอด้วยหนูต้องขอโทษด้วยที่ทำให้คุณหมอแบบโดนไปด้วย
ใช่ อ๋อไม่เป็นไรเลยค่ะ พี่หมอจะบอกว่า
ค่ะ
พี่อ่ะ เป็นเจ้าของเวทีนางงามอยู่แล้ว แล้วพี่อยู่กับวงการความงามมาตลอด เพราะฉะนั้นน้องใครทำเวทีนางงามเราจะรู้การโดนเธอลงเป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นไม่ได้รู้สึกเลยนะคะ ว่าเออเป็นเรื่องเอ่อต้องมากระทบจิตใจอะไรเราแต่ก็บอกว่าเราก็ยินดีให้ให้มาวิพากษ์วิจารณ์นะถามว่าการวิพากษ์วิจารณ์นะคะ ทำได้ยิ่งเราเป็นคนที่คิดว่าเราจะออกไปที่พื้นที่สาธารณะ ถ้าเรากล้าจะออกไปพื้นที่สาธารณะ
ค่ะ
เราต้องยอมรับในคำวิพากษ์วิจารณ์
ค่ะ
แต่พี่เพียงแค่จะฝากไว้ข้อหนึ่ง เรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ที่ออกสู่สาธารณะ หรือเรียกว่าโซเชียล หรือเรียกว่าไซเบอร์อะไรก็ช่าง เอ่อการที่เราวิพากษ์วิจารณ์ในฐานะไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ดารา เอฟ ซี นักร้อง เอฟ ซี นางงามก็ตาม เราต้องนึกว่าเขาก็คือมนุษย์คนหนึ่ง เราวิจารณ์เขาอ่าไม่สวย ไม่สมมง อันนี้เขาก็อาจจะรับได้นะคะ เออ เดินไม่สวยไปฝึกมาใหม่ พูดไม่เก่ง speech อยู่ไม่ดี ไปปรับ mindset เนี่ย พี่ว่าโอเคนี่มันคำวิจารณ์ที่รับได้ แต่บางครั้ง มันมีคำวิจารณ์ที่เกินกว่าที่ เอ่อ จะใช้คำว่าอะไรดีอะ เราเป็นคนด้วยกันอะฟังแล้วมันยังรู้สึกมันมันก็กระทบกระเทือนจิตใจเกินไปกว่าคำว่า เอฟ ซี นางงาม หรือ เอฟ ซี ดาราจะพูดอะเออ อันนี้พูดตรงๆเนาะเช่น หน้าเหมือนปลาดุกชนเขื่อนอย่างเงี้ย โอ้โหถ้าเราเป็นเราเราโดนเราเราจะรู้สึกไงอะใช่ไหม
มันก็เกินจริงไปเนาะใครจะไปหน้าเหมือนปลาดุกชนเขื่อนอ่ะ
เออเกินจริงไป อะไรอย่างเงี้ยเออ หรือว่าอะไรนะที่เราจะมาไปโยกเอาดาราอีกคนนึงที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องเลยอะดึงเข้ามาอย่างบอก
ใช่ ไม่ไม่คุณนะไม่คนนึงค่ะคุณหมอเยอะมากๆซึ่งหนูก็ไม่รู้จริงๆว่าตอนนี้หนูเหมือนใครกันแน่
เออ อืม
อายกเคสเลยเขาบอกว่า
เยอะไปหมด
เหมือนพี่หมอ
เราเหมือนแม่ลีแม่ของ
อืม
อืม
แม่ของแก้มบุ๋ม
อ๋อ จริงๆแม่ลีคือไอดอลหนูแล้วหนูอยากเหมือนเขา เพราะว่าสำหรับหนูในมุมของหนูคือแม่ลีเป็นผู้หญิงที่ลุคดูแพงมากแล้วก็สวยสง่ามาก
อืม
เพราะฉะนั้นการด่าเอ้ยการบอกว่าหนูเหมือนแม่ลีคือชมค่ะ
แต่พอมันคอมเมนต์เขาแรงจริงๆนะเขาบอกว่าเราเหมือนแม่ลีแต่แบบขอโทษนะยกตัวอย่างเลย
ค่ะ ค่ะ
เราแก่หน้าแก่กว่าแม่ลีแต่จริงๆแม่ลีหน้าไม่แก่นะ
อืม ตัวจริงหนูแก่ไหมคะ
อืม
ไม่แก่
ไม่แก่
ยืนยัน
ใช่ไหมคะหนูเด็กกว่าอายุด้วยซ้ำ
ที่ว่า บางมุมของหนูเหมือนแพทริเซียนะ
เอ
อ่าแต่ภาพที่ออกมาวันนั้นนะคะหนูต้องยอมรับว่าโอเคมันอาจจะไม่ได้
้
perfect มากเพราะว่าก่อนประกวดหนูนอนน้อยมากๆแล้วก็ฝึกซ้อม แล้วก็ทำให้หนูแบบทานโซเดียมแล้วก็ทานแป้งเยอะหนูไม่ได้โฟกัสตรงนี้เพราะว่าปกติเราไม่ได้เป็นแบบนั้นเราก็ไม่ได้เราอยากกินอะไรเราก็กินเพราะเราเหนื่อย
อืม
ใช่ค่ะมันก็เลยออกมาเป็นแบบนั้น
แล้วก็ตอนนี้มีบางเมนต์นะคะว่า หนูน้องอันตาเนี่ยมาทำหน้ากับคุณหมอแล้วหน้าเหมือนคุณหมอเลยค่ะ
หน้าเหมือนกันเลย
<laughs> คุณหมอรู้สึกยังไงคะ
เออเอาทางพี่หมอก่อน เอานี้ที่พี่ลงคลิปล่าสุดก็คือพี่โอเคจริงๆนะดีใจจริงๆนะหนูรู้ไหมกันที่เราหน้าเหมือนนางงามอ่ะ นั่นคือเราเป็นคนสวยจ้ะ อันนี้ความคิดพี่ เพราะว่านางงามคนที่จะมาเป็นนางงามได้อ่ะเขาต้องมีความสวยแน่ๆแต่คำว่า beauty standard แต่ละคนอ่ะอาจจะไม่เหมือนกันมุมมองในเรื่องของความงามอ่ะมันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบเดียวกันแต่ถ้าเราโดนเขาทักว่าหน้าเหมือนนางงามอ่ะคือเราดีใจนะอ่ะอย่างพี่ทำเวที Miss Trans Thailand จริงๆเคยทำก่อนหน้าเนี้ยเวที Miss Surgery ด้วยซ้ำ จะสังเกตว่านางงามที่พี่หมอเลือกหรือคณะกรรมการทีมที่พี่เลือกไม่ใช่คนที่สวยที่สุดในเวทีนะ การเลือกนางงามหนึ่งคนมาเป็นตัวแทนขององค์กรเราอะ เราเลือกหลายปัจจัยค่ะ
ใช่
นะคะ
พี่หมอถามหน่อยค่ะยังมีคนเข้าใจอยู่ว่าที่พี่หมอออกมาแถลงข่าวหรือพี่หมอออกมาพูดในช่องของตัวเองเนี่ยเป็นว่าพี่หมอเรียก
อืม อ่า
engage ให้กับทางคลินิกด้วยทางพี่หมอด้วยคือเรียกง่ายๆคือหาแสง
อืม อืม ใช่
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกโอเค เพราะว่าจริงๆพี่เป็นเจ้าของ กิจการเนาะเป็นเจ้าของธุรกิจคือพี่ก็มีหน้าที่ทำการตลาดให้กับธุรกิจอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วถามว่า ซี อี โอ ทุกวันเนี้ยใครไม่หันมาทำ เค โอ แอล อ่ะ คุณก็ out of standard ของ ซี อี โอ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการหาถ้าจะบอกว่าเราต้องหาแสงโอ้ไม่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 รู้สึกผิดอะไรและไม่รู้สึกแปลกประหลาดถ้าการหาแสงนั้นมันเกิดประโยชน์
ใช่
ทั้งต่อกิจการเราและต่อสังคมด้วย
แล้วพี่บอกคือจะเอาน้องมาทำหน้าที่นี่จริงไหมคะ
ชวนตั้งแต่ ที่โทรไปหาน้องแล้วใช่ว่า
ตั้งแต่เกิดเรื่องวันแรกๆเลยค่ะ
เขาแสดงว่าน้องไม่ได้ทำหน้าที่ตั้งแต่แรก
ชวนเลย ยังไม่เคย
ใช่ค่ะ
อ๋อหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าพี่หมอ
ท
พี่หมอติดต่อมาตั้งแต่มีกระแสแรกๆเลยค่ะ
ทำให้
ใช่ค่ะแต่ด้วยความที่ก่อนหน้านี้ก็ติดงานกับสปอนหรือว่าอะไรก็ก็เลยว่างตรงกันวันนี้ค่ะ
ำค่ะ ค่ะ
ใช่
ใช่
ในฐานะที่
พี่หมอถามว่าเป็นไงเราโอเคไหมไม่ต้องไอ้นี่นะมีคนไข้เยอะที่เขาทำไปแล้วเขาไม่เข้ายังไม่เข้าที่แล้วเขาก็โดนแบบบูลลี่หรือว่าโดนอะไรแบบนี้หนูโอเคใช่ไหมหนูก็บอกว่าหนูสบายมากเลยค่ะเพราะว่า เอ่อ คือเราเป็นยังไงเรารู้ตัวเองดีที่สุดว่าเราจะพักฟื้นเราจะหายตอนไหนหรือว่าอะไรตอนไหนแต่ทำไมหนูถึงรีบมาประกวดเพราะถ้าบางอย่างให้หนูรอมันอาจจะต้องรอตลอดชีวิตก็ได้หนูไม่ชอบทำอะไรที่ต้องนั่งรอทุกอย่างพร้อมทุกอย่างพร้อมหนูไม่ชอบมีข้ออ้างกับตัวเองแบบนั้นค่ะหนูพยายามดึงศักยภาพในตัวเองออกมาแทนสิ่งที่มันยัง อาจจะไม่ได้ถูกใจทุกคนค่ะหนูก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าในวันนั้นหนูก็ทำมันอย่างเต็มที่แล้วทุกคนก็เห็นในหน้าเวทีค่ะอยากให้อยากให้แบบมองกันในมุมนั้นบ้าง
ทีนี้พอเราสวมสายสะพายอ่างทองมันก็ไปมีข้อเปรียบเทียบกับหนูดี เพราะหนูดีเขาทำไว้สูงมากแล้วพอมาเป็นเราเนี่ยแล้วพอมันมีดราม่าแบบเนี้ยหวั่นใจไหมคะว่าเราจะไปถึง
ค่ะ ค่ะ
top ยี่สิบสามสิบหรือว่าจะเข้าตาบอลอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนี้แต่ละจังหวัดก็เดินเกมกันแรงมาก
พูดตามตรงว่าหนูเลือกมาลงประกวดอ่างทองก็เพราะว่า หนูก็มีแรงบันดาลใจเป็นพี่หนูดีเหมือนกันค่ะ แล้วก็ถ้าหนูไม่มั่นใจในตัวเองหนูก็คงไม่เลือกมาในจังหวัดนี้ แล้วล่าสุดก็ต่อให้คนจะว่าเอาหนูไปเปรียบเทียบกับพี่หนูดียังไง แต่ความจริงอะค่ะเขาทักหนูมาแล้วให้กำลังใจหนูด้วยค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณมากๆที่แบบที่มองเห็นหนูแล้วก็เห็นใจหนู แล้วก็ให้กำลังใจ อันนั้นคือสิ่งที่หนูโฟกัส แล้วหนูก็จะทำเพื่อคนที่ให้กำลังใจหนู แล้วทำเพื่อคนที่หวังดีกับหนูจริงๆให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะ
ขอถามหน่อยดีกว่าว่าทางบ้านทางครอบครัวเองคุณพ่อคุณแม่ได้รู้เรื่องดราม่าเกี่ยวกับตัวเองไหม
รู้ค่ะ รู้ค่ะ
ท่านว่ายังไงบ้าง
ก็ก็บอกว่าไม่ต้องไปสนใจค่ะ เพราะว่าครอบครัวหรือว่าคนรอบข้างจะรู้ดีว่าหนูเป็นคนยังไง แล้วก็จะเห็นความพยายามของหนูตั้งแต่หนูเริ่มประกวด หนูไม่เคยประกวดนางงามมาก่อน ตลอดแบบเพิ่งเข้ามาวงการในปีนี้ ในวงการนางงามปีนี้ แล้วหนูก็เริ่มศึกษาเรียนรู้อะไรทุกอย่างจับจุดทุกอย่างด้วยตัวเองหมด เขาจะเห็นในความพยายามตรงนี้ค่ะ สิ่งดราม่าที่เกิดเขาก็ให้กำลังใจ
แล้ว
แต่บางครั้งมันก็จะมี reaction ที่อยากจะตอบโต้กลับไปบ้าง หนูบอกว่าไม่เป็นไร หนูยังโอเค ไม่ต้องไปตอบโต้ หนูก็พูดอย่างนี้
วันนี้อยากให้พูดกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คนที่อยากคอมเมนต์เราไม่ดี
ค่ะ
ฝากถึงเรา
หนูอยากขอบคุณครอบครัวหนู แล้วก็คนรอบข้างของหนูมากกว่าค่ะ ที่เขาก็ทำให้หนูเข้มแข็งมากๆ แล้วก็หนูไม่สนใจว่าคนข้างนอกจะว่าหนูในทิศทางไหน เพราะว่าสุดท้ายแล้วหนูแคร์คนที่อยู่รอบข้าง คนที่รู้จักเราจริงๆ เคยเจอเราจริงๆ คนนอกเขาก็คือนานาจิตตังค่ะ ทุกคนสามารถออกความคิดเห็นได้ ถ้ามันไม่ไม่เกิน limit ที่เราจะปล่อยผ่านหรือว่ารับได้อะไรอย่างเงี้ยหนูโอเคค่ะ
แล้วทางพีดีอะค่ะทางพีดีหลังจากที่มงแล้วทัวร์ลงแล้วทางคุณกิ๊กเป็นยังไงบ้าง
ก็คุยกันตลอดค่ะ คุณแม่ก็ถามว่าไหวหรือเปล่าอันตามันมันแรงมากเลยนะอะไรเงี้ย หนูก็บอกหนูไหว โอเค แม่รู้ว่าหนูเข้มแข็งแต่ว่าคือไม่ไหวบอกได้นะ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าอย่างปีที่แล้วทางพีดีกิ๊กก็มีทัวร์
ซึ่งหนูก็บอกว่า ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> มามาปีนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก็คือยังไหวอยู่
ยังยังไหวค่ะ ยังไหวค่ะ เพราะว่าเรามีอะไรที่มันต้องทำอีกหลายอย่างมากกว่าที่จะมาสนใจคำพูดที่เขาไม่ได้รู้จักเราดีมากขนาดนั้นค่ะ
อ่ะอย่างทางด้านพี่หมอนกก็ตอนนี้ติดต่อน้อง
ค่ะ
มาทำอะไรที่คลินิกบ้างครับ
ตอนนี้เมื่อเมื่อเจอตัวจริงแล้วเราก็อยากจะเรื่องของการปรับรูปหน้านะคะอ่าในเรื่องของทำให้เวลาออกกล้อง
ค่ะ
คือตอนนี้น่าจะที่ดูในกล้องที่ที่ตอนนี้เป็นปัญหาให้เราโดนโดนสาปอยู่ ก็คืออาจจะเป็นลักษณะว่าเวลาคนเราเนาะต่อให้ตัวจริงเป็นไงแต่เวลาออกกล้องอ่ะมันจะมีความบวมออกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
เนี่ยอาจจะแนะนำว่าปรับให้รูปหน้าเนี่ยมันเรียวเข้าไปอีก
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราออกกล้องอ่ะจะได้ถูกใจ เอฟ ซี นางงามมากขึ้น
ใช่
อ่าเราก็ต้องเอาแรงที่ที่เขาจะเราเอามาเป็น positive ให้เราปรับตัวเองหรือว่าพัฒนาตัวเองให้มันสวยตามที่อ่ะเขาอยากได้ไงเดี๋ยวจัดให้เอางี้ดีกว่าหนึ่งให้หน้าเรียว
ใช่ ได้ค่ะ
หน้าเรียวนะลูกนะเอ่อสองก็คือเรื่องผิวพรรณต่างๆ
ใช่
น้องอะเป็นคนผิวดีอยู่แล้ว ผิวขาวอยู่แล้ว แต่ว่าอยากจะให้ดูชายกว่านี้ ในเรื่องของออร่านะคะ เวลาแต่งหน้าเนี่ย ก็คือเรียกว่าดูขุมขนต้องกระชับ แล้วเวลาเราเอ่อแต่งหน้าเกลี่ยรองพื้นหรือว่าทาแป้งพวกเนี้ยมันจะดูกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน
ค่ะ
แล้วเวลาที่ออกกล้องน่ะหน้ามันจะดูโกลไปด้วยกันนะคะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่เป็น marketing ของคลินิกอย่างแน่นอนใช่ไหม
หลายๆเรื่อง เป็นค่ะ
จบ
ก็มันใส่หมดแล้วทำหน้าที่ของตัวเองในทุกมิติ
ใช่ค่ะ
นะคะเออด้วยแล้วก็จริงๆเชิงบวก
ใช่
ค่ะ
วันนี้หนูรู้สึกยังไงบ้างครับเปิดใจน่าจะเป็นครั้งแรกเลยมั้ง
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่คุณหมอแบบเรียนเชิญมาแล้วก็ อืมการที่มาทำอะไรตรงนี้ให้หนูหนูก็รู้สึกขอบคุณมากๆค่ะเพราะว่ามันก็จะทำให้แบบเราดูดีขึ้นด้วยแล้วก็จะได้ถูกใจแม่ๆทุกคนแม่ๆกระเทยแบบทุกคนนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วจะถูกใจไม่ถูกใจอันนี้อันตาก็
ค่ะ อ่า
สุดท้ายแล้วก็ห้ามความคิดใครไม่ได้ค่ะแต่ว่าก็จะพยายามทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นเท่าที่จะทำได้
อื
ค่ะ
ม
อยากถามคำถามสุดท้ายของเอกนะ
ค่ะ
ในเคสที่ทัวร์ลงพี่หมอเนี่ยมันหลักมี บางคำพูดค่อนข้างแรงเออเช่นอย่าไปคลินิกนี่เลยนะอย่าไปลินนะเนี่ย
อ๋อ อืม
มันส่งผลกระทบอะไรพี่หมอคิดจะฟ้องด้วยไหมครับ
ค่ะค่ะ ก็ ก็ไม่ไม่ส่งเลย เพราะว่าอย่างวันนี้คนไข้ก็แน่นจนถึงเย็นเนี่ยค่ะ คือเราเปิดคลินิกของเราเนี่ยเปิดทำการมาตั้งสิบเจ็ดสิบแปดปี เราเน้นที่เรื่องของผลงานนะคะเป็นหลักเราจะ การทำการตลาดเราไม่ใช่มีแค่ทางโซเชียล ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของคลินิกที่อยู่ได้เกินห้าปีในตลาดความงามของประเทศไทยจะต้องเกิดจากการบอกต่อ ซึ่งถ้าสังเกตถ้าเป็นคนไข้ของพี่หมอเนี่ยพี่หมอจะมีการซักถามส่วนมากจะบอกว่าเห็นเพื่อนทำมาเห็นพี่น้องเห็นคนทำมาก็เลยมั่นใจเรามาทำนี่ข้อที่หนึ่งอ่า
เดี๋ยวคุณหมอคะอ่า จริงๆต่อให้คุณหมอติดต่อมาแล้วถ้าเป็นคลินิกที่หนูไม่ได้ไว้วางใจหนูก็ไม่ได้ตอบรับเหมือนกันค่ะเพราะว่าจริงๆมีคนรอบข้างหนูที่มีชื่อเสียงหลายคนทำกับคุณหมอแล้วหนูเห็นผลงานของคุณหมอ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะหนูอันนี้หนูก็
เห็นพี่ฟิล์มไหมคะ
อะไรนะคะ
เห็นพี่ฟิล์มไหม
พี่ฟิล์มพี่
พี่ฟิล์มนะคะ มีบ้านมีรถมีมงกุฎ
อ๋อ อุ๊ยติดตามแกน่ารักมาก
อ่า
ค่ะ
เราอยากมงเหมือนพี่ฟิล์มไหมคะ
ก็ตอนนี้ก็มงแล้วค่ะ
เออ
แต่ว่า ใช่ตอนนี้ก็มีมงแล้วแต่ถ้ามงใหญ่ขนาดนั้นไหมอันนั้นก็ เป็นเรื่องของจังหวะแล้วก็เป็นเรื่องของก็ต้องว่าไปตามความจริงค่ะแม่หนูก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันก็ก็จะพยายามทำค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะอันอยากให้หนูฝากหน่อยว่า ใครที่มาดราม่าเอหนูอะไรเงี้ย ถ้ายังสวยไม่เท่าหนูก็มาที่ centuryclinic ได้นะคะ
ใช่ค่ะ เอาเวลาที่ใครที่ชอบดราม่านะคะก็เอาเวลาไปทำหน้าดีกว่าแม่
เอ อ เอ
เพราะว่าจะได้แบบจะได้มีความสุขแล้วก็พอใจในตัวเอง
อ
จะได้ไม่ต้องไปนั่งบูลลี่คนอื่น
แต่ถ้ายังไม่มีงบขนาดนั้นลองใส่ฟิลเตอร์ดู
ใช่ ลองใส่ใส่ฟิลเตอร์เหมือนหนู ก็จะคือประหยัดงบค่ะ หนูต้องบอกก่อนว่าหนูเป็นหุ้นส่วนเหมยตู
เออ
อย่ากัดหนูเยอะ หนูใช้อยู่แล้วแอปหนูเสียตังค์แล้วหนูต้องใช้
ค่ะ
ใช่
เอาวันนี้ยืนยันจากหนูเลยค่ะว่าสรุปแล้วหนูหน้าตาเหมือนพี่หมอนกหรือว่าแม่ลีค่ะ
หนูเริ่มสับสนไปหมดแล้วค่ะ ตอนนี้เอาเป็นว่าหนูหนูจะเหมือนใครก็ได้ เพราะว่าทุกคนที่บอกว่าเหมือนก็สวย
เอ๊
ดีค่ะ
แล้วรวยด้วย
ใช่ ใช่สวยอย่างเดียวไม่พอแม่ทุกวันนี้มันต้องรวยด้วยค่ะ
สวยแล้วต้องรวยด้วย
เอ๊ เอาพี่หมอฝากเลยหน่อยค่ะ
ฝากนะคะก็ใครที่เอ่ออยากรู้ว่าตัวจริงเป็นยังไงอย่างนี้ดีกว่าเออบอกว่าเราหน้าเหมือนกันยังไงก็ติดตามดูตัวเป็นๆอย่างของน้องอันตาก็ฝากติดตามดูมิสแกรนด์อ่างทองไปจนถึง
เอ๊
final นะว่าเขาจะสวยกว่านี้ถูกใจ เอฟ ซี กันหรือยังแล้วก็
ขอเป็นการประชาสัมพันธ์ไปในตัวแล้วกันค่ะ
ใช่
ถ้ามีงานของมิสแกรนด์ที่ไหน ก็กรุณาแม่ๆที่คอมเมนต์ว่าหนูอย่างนั้นอย่างเงี้ยนะซื้อบัตรนะแม่ ไม่แพงมากหรอกบัตรมิสแกรนด์นะคะ ซื้อมาดูหนู ถือว่าเข้ามาดูอะไรที่มันแปลกก็ได้แม่นะคะ จะได้แบบมารู้จักกันมากกว่านี้ค่ะ
เออตัวจริงน่ารักมาก
แล้วก็ แม่อันนี้หนูอยากพูดเบาๆนะคะ พูดในใจ
ได้
คือมันมีคอมเมนต์ที่แบบ เอ่อถ้ามิสแกรนด์อ่างทองเนี่ย หน้าตาแบบนี้
อืม อืม
เมียผมอะประกวดก็ได้เดี๋ยวหนูผมจะส่งเมียผมไป
อ่า
อันนี้หนูพูดในใจ แล้วหนูก็เลยกดปึ้งเข้าไปดูโปรไฟล์
เออ
แล้วก็ฮะ
เขาใส่ฟิลเตอร์อย่างเขาใส่ฟิลเตอร์อย่างที่เรา
คือ ไม่ค่ะ real แต่หนูรู้สึกว่าเฮ้ยหนูไม่เคยมีแฟนหรือว่าแฟนเก่าหนูไม่เคยมีหน้าตาแบบนี้เลยนะคุณพี่หนูก็คิดในใจแสดงว่าแฟนคุณพี่เนี่ยต้องสวยมาก
ใช
สวยกว่าหนูมากแล้วหนูอะสวยแค่นี้เออหรือหนูไม่สวยเลยก็ได้หนูยังมงมิสแกรนด์อ่างทองอ่ะแม่ถ้าแฟนเขาลงประกวดเนี่ยต้องมงมิสแกรนด์อินเตอร์แล้ว
่ อืม เออ
เพราะฉะนั้น ส่งเลยอย่ารอส่งเลยค่ะ
ส่งเลยใช
อันนี้หนูพูดในใจ
่ เออ
ใช่ไม่ไม่ชอบบูลลี่แม่
เออ
สุดท้ายแล้วค่ะพี่หมอย้ำหน่อยค่ะว่า ตั้งแต่เจอทัวร์พูดลงในช่องของตัวเอง แล้วก็มีแถลงข่าว เราไม่ได้หวังยอด engage ใช่ไหมครับ
โหมันจะปีใหม่แล้วนะคะพี่ขอแบบถือศีล <laughs> ก็คือหวังค่ะ ก็ฝากติดตาม TikTok ช่องพี่หมอนกด้วยนะคะ
เออ
ทัวร์มาลงได้แต่ว่าก็คืออ่าอยู่ในเกณฑ์ที่ว่ามนุษย์ด้วยกันนะรับได้แล้วกันนะคะ แล้วก็พี่อยากจะให้เออเราคนไทยด้วยกันสนับสนุนเนาะนางงามไทยหมอไทยนี่แหละนะคะ ให้ไปถึงเวทีโลกนะคะ เป็นอินเตอร์จริงๆ แล้วก็เอ่อหมอความงามไทยด้วยนะคะสนับสนุนคนไทยด้วยกันนี่แหละดีที่สุด
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ